ครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการเขียนภาษา C ภาษาโดยมีโจทย์อยู่ว่า เขียนโปรแกรมรับค่าชื่ออายุวันเกิดที่อยู่อีเมล ให้เป็นค่า pointer แล้วรับได้ถึง ห้า คนครับผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ครับผมตอนตอนแรกครับเราก็กำหนด input ธรรมดาไม่มีอะไรมากครับเราก็เหมือนเดิมปกติที่เราทำกันครับ ต่อไปครับผมขอกำหนด char ให้เป็น name อันนี้จะเป็นตัวที่รับค่าชื่อของเรานะครับ จะสังเกตครับทำไมมันถึงมีดอกจันสองอันตรงนี้ คือเราต้องการให้มันเป็น char สองมิติครับอ่าครับผมเสร็จปุ๊บพออันนี้เป็นสองมิติเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกำหนดด้วยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องรับห้าอยู่ห้ารอบ คือ name ต้องใส่มาห้าคนใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องใส่ห้าไป คือเราจะให้มันกลับมาทำซ้ำห้าใส่ชื่อได้ห้าคนนะครับ ครับผม แล้วก็ต้องมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับเนี่ยครับ ดอกจันนี้นี่ไม่ใช่ เดี๋ยวเลยนะครับ มันต้องสำคัญนะครับ โค้ดตัวนี้ไป copy ใหม่ได้ครับ ครับผม ต่อไปครับ อันนี้ก็กำหนดชื่อนะครับ ชื่อ อันนี้ก็กำหนดอายุนะครับ อันนี้วันเกิดนะครับ ให้เป็น B B D ครับผม ให้เป็น B D นะครับ อย่าสงสัย อันนี้ address นะครับ ที่อยู่ครับ ต่อไปก็อีเมลครับ ครับผม พอเรากำหนดค่าเสร็จแล้วครับ เราจะใช้ loop for ครับ loop for ผมใช้ loop for ในการวน loop กลับมาทำซ้ำนะครับ ผมคือในนี้ผมก็กำหนดให้ i เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเท่ากับศูนย์แล้วก็ i ที่น้อยกว่าห้าให้ i น้อยกว่าห้าแล้ว i บวกบวก i บวกบวกนี่ก็คือ i บวกบวกนี่ก็คือแบบว่า i จะบวกเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งครับผม เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งก็คือในวนลูปเนี้ยมันจะเริ่มจากศูนย์ ศูนย์เป็นศูนย์หนึ่งสองสามสี่ก็เป็นห้าครับผม แต่ห้าเนี่ยมันจะไม่นับ เพราะว่ามัน i ต้องน้อยกว่าห้ามันก็จะทำห้ารอบเหมือนเดิมครับ ครับผม เสร็จปุ๊บพอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ขึ้น title หัวข้อครับผม enter ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้ก็แค่โชว์ธรรมดาครับ ให้มันโชว์หน้าขึ้นมาเฉยๆครับ จะสังเกตตรงนี้ครับมี i บวกหนึ่ง i บวกหนึ่งก็คือ ต้องการให้มันโชว์อันแรกแล้วก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆเข้าใจไหมครับ ก็คือ i บวกที่หนึ่งก็คือหน้าแรกก็ต้องโชว์ i ตัวนี้ i ตัวแรกแล้วก็หน้าต่อไปก็บวกหนึ่งเข้าไป ก็จะโชว์ i ตัวที่สองก็คือจะไปโชว์อีกรอบหนึ่งก็โชว์โค้ดนี้อีกรอบหนึ่งครับ ครับผมก็คือจะโชว์โค้ดนี้อีกรอบหนึ่งครับผม จะสังเกตว่าใส่ทุกอันครับผม ทุกตัวจะมีเหมือนกันหมดเลยนะครับผมเห็นนะครับ ครับผมแต่พวกนี้ผมก็จะมา name เอ่อ name i เท่ากับ new char สามสิบ สามสิบนี้ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสงสัยครับ คือสามสิบนี้เราจะให้ผู้ใช้งานเนี่ย ได้ใส่ เขาเรียกว่า ตัวอักษร มา ไม่เกิน สามสิบ ตัวครับ คือชื่อของใครคงไม่มีใครเกิน สามสิบ ตัวครับ อักษรนี้ครับผม พอใส่ชื่อ name i char new char สามสิบ ตัวปุ๊บเราก็จะมาโชว์ครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่างแสดงออกมาว่าให้ผู้ใช้งานเนี่ยใส่ enter name ก็คือให้ใส่ name เข้ามา ต่อไปก็โชว์ name ไออันนี้ก็เป็นรับค่า name เข้ามานะครับ name ครับผม แล้วก็เหมือนกันครับอายุ วันเกิด address email พอทำเสร็จอันนี้นะครับ เราก็จะต้องมา delete นะครับจำไว้ครับทุกครั้งที่ทำเป็น อ่า pointer ครับ เราต้องมีการลบทิ้งครับ ไม่งั้นค่ามันก็จะ ไม่รีใหม่ให้ครับ มันก็จะอยู่เหมือนเดิมครับผมครับผมเราต้อง delete email แล้วเวลา delete ก็อย่าลืมนะครับ เราต้อง delete ตัวสุดท้ายก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไปหาตัวแรกครับ ครับผม ก็เป็นอันสิ้นสุดโปรแกรมนะครับนะครับ เรามาลองรันกันดูเลยดีกว่า อ่า นะครับ เย็บผ้า ขึ้นมาครับ ให้ใส่ name คนที่หนึ่งครับผม อ่า name คนที่หนึ่งเอาผมเลยแล้วกัน I T T I R A T อ่า เฮ้ย ไม่ต้องกดแท็บนะครับ ใส่ใส่นามสกุลต่อเลยนะครับ ครับผม ครับ enter ต่อไปก็จะเป็นอายุนะครับ ใส่อายุไปเลยครับ อ่า ผมอายุ ขอหลอกตัวเองหน่อยไม่ได้ เออ ไม่เอาดีกว่าใส่ความจริงกัน ผมสิบเก้าครับ ครับผม ต่อไป birthday วันเกิด ยี่สิบแปด อ่า ผมขอย่อๆเลยกัน เพราะว่า เราจะไม่ทันออก ออกเสื้อ สองห้า เฮ้ยสองห้าสามห้าครับผมวันเกิด อ้าว เดี๋ยวมีหนึ่งมาด้วย อ่า address นะครับ อ่า สามสองเก้าทับสี่ศูนย์แล้วกันครับผมเอาแบบเร็วๆครับผม อีเมล n a r u t o underscore s I T T I R A T at h o t m A I L dot C O M ครับผม อีเมลผมเสร็จปุ๊บปึ๊บหน้า ขึ้นคนที่สองครับ ผมขี้เกียจละเดี๋ยวขอมั่วๆไปก่อนแล้วกัน ปุ๊บคนหนึ่งครับผมอ่านามสกุลอ่าวันเกิด ครับผม address อีเมลอ่า คนที่สามครับผม ชื่อ นามสกุล วันเกิดครับผมใส่ไปปั๊บปั๊บปั๊บคนที่สี่แล้วครับ ครับผมยังติดอยู่นะครับ ปั๊บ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  อีเมลปั๊บปั๊บคนที่ห้าครับผมปั๊บ ปั๊บ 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 ครับผมอีเมลวันสุดท้ายแล้วชู ปั๊บโอ้โหครับ โปรแกรมเรียบร้อยครับ โปรแกรมมัน ทำค่าของมันถูกต้องครับผมขอบคุณมากครับ